พืชไหนที่ว่าเขาใช้แรงงานน้อยต้นทุนในการผลิตที่ว่าน้อยที่ว่าเหมือนกับว่าคล้ายๆกับลงทุนเที่ยวเดียว
อือฮึ
แล้วกินได้ยาว
อ่า
ก็ไปจบตรงที่ว่ามะพร้าวทุกอย่างเลยชั่งกิโลขาย
อืม
มีมะพร้าวอย่างเดียวที่ว่าเขายังนับเป็นลูกขาย
ปีที่เขาออกลูกก็คือสามปีแรกหลังจากนั้นคือเราก็เก็บได้ตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทุกยี่สิบวัน
เอ้ยทำไมต้นมันเตี้ยเตี้ยมากเลยนะ
ผมมีเทคนิคไหม
เอาสอนหน่อย
เอาดินขึ้นมาโปะถึงตรงนี้
โอ้โห อันนี้มุกหรือของจริงเนี่ย
ของจริงครับ
ของจริงใช่ไหม
แม่ให้ผู้สาวสามสิบต้น ก็เหมือนกับว่าทำข้อตกลงไว้ว่า ขอหยุดเรียนปีหนึ่งเดี๋ยวอีกปีหนึ่งเดี๋ยวไปต่อมหาลัยให้
อือหือ
ผมได้ไปแสนกว่า
โหเป็นไง
และเป็นพี่พี่จะเรียนต่อไหมล่ะ
ไม่ต้องเอาแล้วมั้ง เดี๋ยว ไม่มีความซ่านะกำลังกินเลย สวัสดีครับเพื่อนๆเกษตรสัญจรครับวันนี้ผมพาทุกคนมาที่อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองครับจะพามาดูการทำการเกษตรอีกหนึ่งรูปแบบที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับที่เห็นด้านหลังนี้ก็คือมะพร้าวน้ำหอมนั่นเองโอ้โหแต่ใครจะไปคิดว่ามะพร้าวน้ำหอมสามารถมาปลูกที่สามโก้อ่างทองได้และที่สำคัญเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ไฟแรงด้วยเราไปหาเขาเลยดีกว่านัดเขาไว้แล้วคุณอุ้มไปเลยตามมา อุ้มสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับเกษตรกรรุ่นใหม่ไฟแรงที่ผมพูดถึง
สวัสดีครับ
ใครจะไปคิดอย่างที่บอกเพื่อนๆไปว่าสามโก้จะมีมะพร้าวน้ำหอมมาปลูกได้ยังไงฮะ
ก็ลองลองดูครับว่าได้ไหมเพราะว่าพื้นที่ในอำเภอสามโก้เนี่ยในในพื้นที่จังหวัดอ่างทองใกล้เคียงเนี่ย
ครับ อ่ะฮะ ครับ
เป็นพื้นที่ที่ว่าพื้นดินเขาอุดมสมบูรณ์เลยเป็นดินร่วนอะไรก็ปลูกได้ทุกพืช
ครับผม ครับผมซึ่งที่เราอยู่นี่ก็คือชื่อสวนจันหอม
บ้านสวนจันหอม
อ่าบ้านสวนจันหอมนะครับสำหรับใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้อยากมาขอความรู้ก็ได้เลยนะครับเพราะว่าที่นี่อย่างที่บอกไปว่าเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยให้ความรู้เรื่องเรื่องอะไรบ้างฮะ
ใช่ มีมะพร้าวน้ำหอมพุทรา
ครับ ครับ
หลักๆอยู่สองอย่างแล้วก็กำลังลองฝรั่ง
อ่า ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นปลูกเป็นแบบผสมผสานไม่ได้ปลูกพืชชนิดใดชนิดหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่
เพราะอย่างที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงบอกนะครับว่าเวลาการทำการเกษตรยังไงก็ต้องแบบว่ากระจายความเสี่ยงเอาแหละวันนี้เรามาขอความรู้กันเรื่องของการปลูกมะพร้าวน้ำหอมดีกว่าว่าถ้าผมอยากจะปลูกหรือว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่อยากจะปลูกอาจจะแบบไม่ได้ปลูกเป็นแบบไร่ใหญ่เยอะขนาดนี้อาจจะไปปลูกตามหัวไร่ปลายนาไปเป็นพืชเสริมอะไรเงี้ยสามารถปลูกได้ยังไงแล้วก็ทำได้ยังไงบ้างถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้คุณอุ้มพาไปเดินดูก่อนดีกว่าว่าสวนที่นี่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันฮะตามมาเลย
ได้ เชิญครับผม
ต้นที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็อายุประมาณเขาเท่าไหร่ฮะ
สิบสามปีครับ
อย่างอุ้มนี่ทำเรื่องมะพร้าวนี่มานานยังฮะ
เพิ่งจะเริ่มทำอ่ะคือ
ก็คือสิบสามปีเลย
ใช่
อ๋อแสดงว่าก่อนหน้านี้คือทำอะไรมาก่อนฮะ
ทำพุทราครับ
อ๋อก็คือที่นี่ปลูกพุทราด้วยอย่างที่บอกเมื่อกี้นะฮะว่าที่นี่เขาเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องของการปลูกพุทราด้วยและทำไมถึงให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกมะพร้าวน้ำหอมอะฮะ
ทำพุทรา พุทรามาก่อน ใช่ หนึ่งคือเรื่อง ต้นทุนในการผลิต
ครับ
สองเรื่องแรงงานก็ลองลองมาทำดูว่าไอ้พืชไหนที่ว่าเขาใช้แรงงานน้อยต้นทุนในการผลิตที่ว่าน้อยที่ว่าเหมือนกับว่าคล้ายๆกับลงทุนเที่ยวเดียวแล้วกินได้ยาว
ครับ อือฮึ อ่า
ก็ไปจบตรงที่ว่ามะพร้าวเอาเท่าที่ผมสังเกตนะทุกอย่างเลยชั่งกิโลขายมีมะพร้าวอย่างเดียวที่ว่าเขายังนับเป็นลูกขายไม่ไม่มีว่ามะพร้าวลูกนึงชั่งกิโลทีไม่มี
ครับ อืม อ่าลูกละเท่าไหร่อ่า
มีจะถามว่าลูกละเท่าไหร่ ใช่
และอีกอย่างหนึ่งก็คือมีขายทุกพื้นที่เลย
ทุกทุกที่ ใช่มีทุกมีทุกพื้นที่
ครับ
ทุกฤดูกาล
ครับเหมือนมองการตลาดหาตลาดหาลู่ทางไว้ก่อนว่า
หาลูกทางไว้ก่อน
มันจะไปทางไหนไปทางไหนไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคือคุณมาทำก่อนแล้วก็ไปตามหาที่หลังเอาแหละอยากรู้เหมือนกันว่าการปลูกมะพร้าวน้ำหอมนี่มันยากไหมฮะ
ใช่ ไม่ยากเลยก็เทียบว่าพืชกับตัวอื่นแล้วผมว่ามะพร้าวคือง่ายสุดละ
อ่ามะพร้าวคือง่ายสุดนะครับเพราะฉะนั้นจะมีวิธีการยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้ต้องให้น้องอุ้มแนะนำนิดนึงครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในก่อนแล้วกันไปที่สวนนี้ประมาณทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
ที่ว่าสิบสามปีนี้อยู่สิบสามไร่ครับ
อ่ามีทั้งหมดกี่ร่องนะฮะเนี่ยหนึ่ง
สิบร่อง
สิบร่องอ่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยจำเป็นต้องทำเป็นร่องน้ำไหมครับ
ใช่ ร่อง และมันอยู่ที่ว่าพื้นที่ของแต่ละพื้นที่มากกว่าพื้นที่ที่สามารถว่าขุดร่องน้ำและสามารถเก็บน้ำอยู่ได้
ฮะ
ผมแนะนำให้ขุดเป็นร่องน้ำเพราะหนึ่งเวลาลดน้ำก็ง่ายเก็บน้ำไม่ใช้ก็ได้เวลาตัดมะพร้าวขนมะพร้าวออกจากสวนก็ง่าย
ครับผม อ่า คือหนึ่งในเรื่องของการบริหารจัดการง่ายด้วย
ถูกครับ
การเก็บเกี่ยวผลผลิตเพราะว่าบางทีเรา
เก็บเก็บใช่
เราสอยเขาลงมา
ใช่
โดนพื้นช้ำเสียหาย
ช้ำ ใช่เปลือกช้ำเสียหายถ้าเกิดนี้คือค้ำลงน้ำค้ำลงน้ำแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ที่ว่าไม่สามารถที่ว่าร่องน้ำเก็บน้ำอยู่ได้เวลาตัดต้นสูงนี่คือเราต้องขึ้นไปเพื่อว่าไปโยงเชือกเขาลงมา
อ่า ครับ ทำไมถึงจะต้องมีร่องน้ำนะฮะอันนี้ก็เป็นสาเหตุแต่ถามว่าปลูกแบบไม่มีได้ไหมก็ได้เหมือนกันอ่าแต่อยู่ที่การจัดการนะครับผมถ้าสมมุติว่าผมมีพื้นที่อยู่ผมอยากจะปลูกมะพร้าวผมจะต้องเริ่มยังไงฮะ
ใช่ ก็ได้ การจัดการ อยู่ที่ว่าอ่ะเราจะปลูกยังไงปลูกแค่เป็นคันล้อมนาคันนาหรือปลูกเป็นสวนเป็นอะไร
อ่าถ้าเป็นแบบคันล้อมนาแล้วกันเพราะว่าเผื่อเพื่อนๆแบบว่าทำนาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่าค่ะ อ่าคันนา คันนาเราต้องรู้ว่าคันนาเราใหญ่ขนาดไหนด้วยแต่เกิดคันนาเราอยู่ประมาณเมตร
อ่าฮะ อ่า
เมตรเมตรห้าสิบผมก็ไม่แนะนำเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าไปรบกวนพื้นที่ข้างๆใช่ถ้าเกิดมันกว้างพอคือเราก็เอ่อจากพื้นที่นา
ครับ ฮะ
เราก็เอาเอาชิดริมของเรานะออกเข้าไปประมาณสักห้าสิบเซน
อืม ครับผม
แล้วก็ขุดปลูก
อือฮึ
ขุดปลูกคือโดยวิธีว่าหั่นต้นเข้าหาในแปลงของเรา
อืม อ๋อหันอ๋อโอเคหัวต้นที่มันขึ้นมาตรงนี้ก็คือหันเข้าทางแปลงของเรา
ใช่ใช่ หาน้ำแปลงของเราปลูกเวลาขุดหลุมนะครับขุดให้ให้ให้ลึกให้ว่าเขาลงไปได้ทั้งลูกผมเคยเห็นเนาะที่ว่าเขาบอกแนะนำให้แค่ครึ่งลูก
ครับ อืม อืม อือฮึ
ผมก็มีที่ว่าต้นที่ว่าผมลองปลูกครึ่งลูกคราวนี้รากลอยเร็วเวลาลมลมโยกไปโยกมาคือเขาโค่นง่ายแล้วขุดให้ลึก
<chuckles> อ่า อ่าเพราะว่าช่วงแรกๆกันนะ
ไอ้ช่วยไอ้ช่วยแรกๆอ่ะยังไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าเกิดเขาโตขึ้นไปเรื่อยๆคราวนี้เหมือนกับว่า
อ๋อ
ต้นสูงเขาเขาไม่เริ่มแกว่งอ่านั่นแหละเดี๋ยวเขาเขาจะโค่นง่ายๆเพราะเหมือนรากเขาเริ่มลอย
อ่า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  ครับผม เพราะฉะนั้นก็คือต้องขุดให้ลึก
คือให้ให้ให้มิดลูกให้ให้มิดลูกเนี่ยนะให้มิดไป
อ่ะฮะ อ่าและระยะห่างเราต้องเว้นระยะห่างประมาณเท่าไหร่ฮะ
อย่างน้อยหก
หก
หกถึงแปด
อือฮึ
ใช่ถ้าเกิดว่ายิ่งยิ่งถี่ ต้นเขาจะกลายเป็นแข่งกันสูง
อ่าฮะ
ถ้าเกิดห่างนี่ก็คือว่าเขาไม่ได้แข่งกันเขาแผ่เขาแผ่ใบรับแสงแดดได้เต็มที่
พูดถึงนิสัยของเขาเนี่ยคือเขาชอบน้ำชอบชื้นชอบร้อนอะไรไหมฮะหรือยังไง
ชอบน้ำชอบน้ำแต่ถึงกระแฉะ
ครับผม
เกิดแฉะถามว่าต้นตายไหมต้นไม่ตายแต่ลูกที่ติดอ่ะมันจะกลายเป็นลูกเขาร่วงเป็นเชื้อราง่ายอะไรง่าย
อืม อ่า ครับถ้าขอบบ่อบ่อน้ำอะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีไหมฮะ
ครับ อ่าอันนั้นน่าสนใจเพราะว่าคันค่อนค่อนข้างใหญ่อย่างน้อยก็สี่ถึงห้าเมตรอันนั้นน่าสนใจ
อ่า ฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำเนิ้มอะไรเงี้ยมันก็บริหารจัดการง่าย
น้ำใช่ ใช่ถ้าเกิดเป็นบ่อน้ำผมก็แนะนำเพราะว่ารากเขาจะช่วยยึดขอบบ่อไม่ให้ดินพังด้วย
ครับผม อ่าหลังจากที่เราเอาลงไปเนี่ยเราจะต้องดูแลเขายังไงบ้างครับระหว่างนั้น
ช่วงอาทิตย์แรกรดน้ำเช้าเย็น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 แล้วพอหลังจากนั้นคือเป็นรดน้ำทุกเย็น
ครับ ครับ
ไปสักเดือนหนึ่งให้ให้เหมือนกับว่าให้ให้ต้นเขาตั้งตัวได้
อ่า ครับผม
อ่าแล้วลืมบอกอีกเป็นอย่างหนึ่งเวลาปลูกที่จะมีรากรากออกมาออกมา
อืม อืมอืม
ตัดออกให้หมดเลยให้ตัดให้ให้รากติดลูกไปเลย
ไม่ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ
ไม่ตายครับแต่ถ้าเกิดมีรากอยู่อะรากเขายาวแล้วเราไปปลูกอันนี้กลายเป็นว่ารากเขาจะหักและกลายเป็นเน่าแล้วคราวนี้มันจะลามเข้าไปข้างใน
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเราตัดเราตัดออกติดเลยแล้วเราเอาไปลงดินเนี่ย
ครับ
กลายเป็นว่ารากเขาจะแทงมากลายกลายไปยึดรากเขาจะหากินได้เร็วเลย
ครับ อืมโอเคนี่ก็เป็นเทคนิคนะฮะยังไงก็ลองเอาไปทำดูเดี๋ยวเราไปเดินดูต่อเผื่อจะเจอลูกสองลูกเผื่อเขาจะสอยให้เราลองชิมบ้างไปดูกัน อย่างมะพร้าวเนี่ยตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงแบบว่าเราสามารถเก็บลูกเขาได้นี่ใช้ระยะเวลาประมาณกี่ปีครับ
ถ้าบำรุงอะไรดีดีๆเลยนะครับสองปีแปดเดือนสามปีผมให้สามปีเลยอะถ้าเกิดเขา
และระหว่างนั้นครับเราจะหารายได้จากไหนฮะอันนี้อยากจะให้เกษตรกรรุ่นใหม่เราแนะนำนิดนึง
อ่าครับอ่าประสบการณ์ตัวเองเลยก็แล้วกัน
ครับผม
คือช่วงที่ว่าเป็นสวนพุทรา
อือฮึ
พอเป็นสวนพุทราปั๊บผมก็กบไปทำนาอยู่สองหน้าเพื่อปรับพื้นที่เขาใหม่ทั้งหมด
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
ตอนนั้นผมจ้างรถมาขุดค่าใช้จ่ายน่าจะอยู่ประมาณอยู่ประมาณห้าหมื่นแล้วจังหวะที่ว่าต้นพันธุ์มะพร้าวยังไม่ได้สั่งจองไปนะยังไม่ได้มาเเจ้าของแมคโครเขาขอทำผักคะน้าเพราะผมตอนนั้นผมเสียค่ารถไปสองหมื่น
อือฮึ อือฮึ
แต่ที่เหลือเขาไม่เอาเพราะได้เขาเขาได้กำไรจากทำคะน้าไปสองแสน
อ๋อ ก็ใช้โอ้โหโอ้โหให้ได้มากกว่าเราอีก
<laughs> ก็วินก็วินทั้งคู่ผมก็ผมก็ไม่ได้เอาอันนั้นครับประโยชน์ที่ผมจะได้จากตรงนั้นคือคะน้าใช้ปุ๋ยเยอะ
ฮะ อ่าฮะ อ๋อโอเคธาตุอาหารต่างๆก็คือจะอยู่ในดินก็เป็นประโยชน์กับพืชผลของเรา
กลายเป็นปุ๋ยสะสมอยู่ที่ดินเขาเยอะ อยู่อ่า ถูกอ่าพอผมลงมะพร้าวปีแรกปลูกแคปลูกมะเขือ อ่ามีมะเขือพวงมะเขือเปราะ
อ่าฮะ
แล้วก็ถั่วพูอ่าผมแยกทีละอย่างเนาะ
ครับ
แค่แค่อย่างเดียวปีเดียวผมได้ไปแสนกว่า
นี่ปลูกเยอะขนาดไหนฮะเนี่ย
ร้อยห้าสิบต้น
ร้อยห้าสิบต้นเฉพาะแคอย่างเดียวได้แสนกว่า
ใช่ ใช่
อ่ะฮะ
แล้วก็มีมะมะเขือก็อยู่ประมาณสามสี่หมื่น
อ่าเบาๆเบาๆอันนี้ยังเบาๆหน่อย
เบาๆเบาๆเบาๆถั่วถั่วพูก็เฉียดเฉียดแสน
ครับผม
ปีเดียวปีเดียว
ปีเดียว อันนี้คือปลูกพร้อมกันไหม
พร้อมกัน แล้วก็มีลงมะม่วงเอ่อช่วงนั้นเพื่อว่าเอาเพราะว่ากว่ามะม่วงอันนั้นจะโตเราก็เก็บไปมะม่วงก็ได้อยู่วันสามสี่ห้าหมื่นโดยประมาณ
อ่า ครับผม ก็ระหว่างที่เรา
ระหว่างรอ
รอต้นมะพร้าวโต เราก็เหมือนกับพวกนี้ก็เป็นเหมือนพืชระยะสั้นนะ มันไม่ได้แบบนานมากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่าแต่สามารถแบบสร้างรายได้ได้เร็ว
ใช่ใช่ ครับ ใช่
อ่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่น้องอุ้มบอกก็คือ สาม ปี เพราะฉะนั้น สาม ปีเนี่ยเราจะมีรายได้จากไหน เราก็หาผักหาพืชหาอะไรที่อ่าเป็นพืชอายุสั้น เดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อครับ ว่าแต่ผมจะไปยังไงฮะเนี่ยฮะ
สองเก้าถึง
ลองดู เรา
ได้ได้ได้เนี่ยก้าวเดียว
สบาย เอาแหละผมอะรอดแล้ว เหลือช่างภาพผมจะรอดหรือเปล่า ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นพืชที่เราสามารถเก็บเกี่ยวเขาได้ระยะยาว ตั้งแต่ปีที่เขาออกลูกก็คือ สาม ปีแรกหลังจากนั้นคือเราก็เก็บได้ตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ทุก ยี่สิบ วัน สองเดือนตัด
อ๋อ
สาม ครั้ง
อ๋อก็คือจะวนตัดกันไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แต่ของผมเนี่ยคือว่าเราทำกันแค่ สอง คน ผมจะแบ่งเป็น สี่
ครับ
สี่ ล็อก ล็อกที่ หนึ่ง อาทิตย์นี้พอเริ่มไปอีกอาทิตย์หนึ่งก็มาล็อกที่ สอง
อืม
พอวนจบล็อกที่ สี่ ล็อกที่ หนึ่ง อีกอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มตัดได้ใหม่
อ๋อก็ก็โอเคนะสามารถมีรายได้ได้ตลอดเพราะว่ามันมัน
ใช่ทุกอาทิตย์ไม่งั้นอ่า
วนกันอย่างนี้ ร่องที่เราเดินอยู่ตรงนี้เราเว้นระยะไว้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ หก เมตร
อันนี้มีเหตุผลไหม
เหมือนกับว่าหลังร่องกว้างเวลาจัดการอะไรมันก็ง่ายหมดทุกอย่าง
นี่
คือเอ่อถ้าเกิดว่าเป็นทางสมุทรสาครทางบ้านแพ้วทางดำเนินเนี่ยเขาจะหลังร่องเขาเขาจะเล็กกว่านี้แต่เขา
ครับผม ก็กำลังจะบอกอยู่เลยว่าเขาแคบกว่านี้อ่า
อ่าอ่าเขาแคบกว่านี้แต่เขาปลูกแถวเดียวแต่ของผมปลูกสองแถว
ครับ อ่า ครับผม
คือหนึ่งถ้าเกิดว่าปลูกแถวเดียวหลังเอ่อหลังร่องเล็ก
ครับ
กลายเป็นร่องน้ำเยอะเสียค่าชั่วโมงรถเยอะ
อือฮึ ไปเพิ่มค่าใช้จ่ายตรงนั้นไปอีก
เพิ่มค่าใช้จ่ายตรงนั้นใช่ก็คือหลังร่องกว้างเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ากลายกับผมไปปลูกของแถวแต่เป็นปลูกชายแล้วเป็นสลับพันปลาเรายังมีพื้นที่ตรงกลางที่ว่าเราสามารถช่วงแรกคือเราสามารถทำอย่างอื่นได้
อ่า ครับ อืม ครับผม
เหนื่อยๆเรามาเวลาเข้าสวนเข้าอะไรเรามีพื้นที่ในการนั่งเยอะอะไรเยอะ
อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เรากำลังเตรียมหรือว่าเริ่มปลูกแล้ว
เริ่มปลูกแล้ว
อ่าอันนี้เป็นชุดสองชุดสอง
ชุดสามเลยล่ะ
อันนี้คือ ชุดสาม
ชุดสามนี่เริ่มแทงจัดแล้ว
ที่เราเห็นนี่ต้นอายุเขาประมาณเท่าไหร่ฮะ
อันนี้สองปี
สองปีมีลูกแล้วนะ
อันนี้เขาเริ่มเขาเริ่มแล้ว
เฮ้ยทำไมต้นมันเตี้ยเตี้ยมากเลยนะคืออันนี้เป็นเป็นสายพันธุ์ของเขาไหมฮะ
ผมไม่ อ่าเป็นสายพันธุ์ของเขาอยู่แล้วมะพร้าวเตี้ยผมมีวิผมมีเทคนิคไหม
เอาสอนหน่อย
มันเป็นความบังเอิญของผม
ครับผม
เวลาเขาถ่ายรูปมะพร้าวกองกระดินเลยอะไรเลย
อ่ะฮะ
อ่าตอนเขาปลูกแรกๆในร่องน้ำเขาจะเขาจะไม่ถึงกับกว้างมากและเขาจะไม่ลึกเขาจะปลูกมะพร้าวไปก่อนแล้วพอมะพร้าวเขาเริ่มได้ประมาณสักสองปีอ่าประมาณสักประมาณเนี้ย
ครับผม อ่ะฮะ
เขาเอาแมคโครมาขุดใหม่อีกหนึ่งเที่ยวเอาดินขึ้นมาโปะถึงตรงนี้
อ๋อโอเคใช้วิธีก็คือเหมือนอ่าอ่าโอเคโอเคใช้วิธีก็คือเอาดินมาโปะไปอีก
เข้าใจไหม อ่า เอาดินมาโปะคราวนี้ลูกออกมาปั๊บ
อ่า ก็เตี้ยแล้ว
ถูกต้อง
ก็ไม่ยืด
ถูกนี่ครับต้นเตี้ย
โอ้โห นี่เทคนิคง่ายๆอันนี้มุกหรือของจริงเนี่ย
ของจริงครับ
ของจริงใช่ไหมโอ้
อืม
อันนี้
แต่อันเนี้ยคือมันไม่ทันแล้ว
ฮะ
เพราะผมไปรู้ที่หลังไง
อ่าโอเคไม่เป็นไรรอบหน้าขอบใหม่มีแต่ก็คือนี่ก็ยังถือว่าเตี้ยอยู่นี่ก็อ่าเดี๋ยวอีกสักประมาณอีกปีหนึ่งก็เริ่มมีผลผลิตแล้ว
อ่า <laughs> ยังยัง เริ่มเริ่มใช่ครับ
ด้านข้างนี้เป็น
ฝรั่ง
ฝรั่งอันนี้ก็เตรียมพื้นที่ที่จะเริ่มปลูกฝรั่งแล้วจริงๆแล้วคือปลูกไว้ก่อนอยู่แล้วอ่าแล้วก็คือเริ่มตัดสาว
ปลูกไว้แล้วอันนี้คือ แต่ ใช่ใช่ตัดสาวแตกใหม่นี่ก็พุทรา
อ่า ไปเมื่อกี้คุยกันหลังบ้านเขาบอกพุทราเนี่ยเป็นต้นกำเนิดหรือเป็นจุดเริ่มต้นของครอบครัวเขาก็อยากจะเก็บตรงนี้ไว้
ใช่ครับ สร้างรายได้ค่อนข้างดี
ครับผม
มีอยู่ประมาณห้าสิบต้นก็ปีนึงก็เป็นแสนเหมือนกันครับ
โอ้โหนี่เป็นไงการจัดการ
ตอนที่ว่าอ่าจบม หกมาแรกๆแม่ให้พุทราสามสิบต้นก็เหมือนกับว่าทำข้อตกลงไว้ว่าขอหยุดเรียนปีนึงเดี๋ยวอีกปีนึงเดี๋ยวไปต่อมหาลัยให้
ฮะ อือฮึ อ่ะฮะ
ไอ้ช่วงเวลาหยุดหนึ่งปีนั้นแม่ให้พุทราอยู่สามสิบต้น
อ่า
ผมได้ไปแสนกว่า
โหเป็นไง
และเป็นพี่พี่จะเรียนต่อไหมล่ะ
ไม่ต้องเอาแล้วมั้งลุยอย่างนี้ดีกว่า
แต่
แต่
คำพูดก็ต้องเป็นคำพูด
ครับผม
ผมไปเรียน
อ่ะฮะ
ผมไปเรียนมาหนึ่งเทอม
ครับ
ผมไม่ไปสอบผมก็อยู่ยาวเลย
ไปไปอ๋อไปเรียนแต่ไม่ไปสอบแต่ก็คืออ่ะไปเรียนเอาความรู้เพิ่มเติมแต่ส่วน
ใช่ ถูกถูกครับก็คือตามตามใจตามใจเขา
ครับผมอ่า
คือทำทำได้ทุกอย่างเวลาพ่อทำอะไรได้ก็คือทำได้หมดเวลาเวลาเข้าสวนก็คือเข้าด้วยกันเข้าด้วยกันกับพ่อกับแม่
ครับ อ่ะฮะ
แล้วพ่อเขาจะคอยสอนว่าไอ้ดูนะอาการของอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้นะวิธีการแก้คือใช้ใช้อะไรอะไรยังไงถ้าเกิดเป็นหนอนตัวนี้
อ๋อ อือฮึอือฮึ อืม อืม
อาการถ้าเกิดเราไม่เห็นตัวอาการเขาจะเป็นแบบนี้นะอะไรนะยาที่ใช้จะเป็นยาพวกนี้
ครับ ฮะ อ่า
ยาตัวนี้ไม่สามารถผสมกับตัวนี้ได้นะอะไรนะคือเขาจะสอนมาทุกอย่าง
ฮะ อ่าโอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของน้องอุ้มนะฮะเดี๋ยวเราไปดูแปลงต่อไปที่เราจะไปดูคือเป็นแปลงอายุเขาประมาณกี่ปีนะฮะ
สี่ปี
สี่ปีซึ่งเริ่มให้ผลผลิตแล้วอย่างที่บอกว่าสามปีก็ให้ผลผลิตแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าต้นเขาจะสูงใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ผลผลิตเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะตามไปเลย
เริ่มเริ่มได้แล้ว ไป
เอาละเข้ามาอีกโซนหนึ่งแปลงที่เราอยู่ตรงนี้ก็คืออายุเขาประมาณ
สี่ปี
สี่ปีอย่างที่บอกว่าที่นี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ย
ใช่ครับผม
อ่าอันนี้ก็คือเริ่มเก็บไปบ้างแล้ว
เริ่มเก็บไปบ้างแล้ว
ครับผมอันนี้ก็จะดูแบบว่าชิลๆหน่อยนะเก็บง่ายหน่อยนะแต่ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมโอเคอยากรู้ว่ารสชาติของมะพร้าวที่นี่กับมะพร้าวดำเนินหรือมะพร้าวที่อยู่สมุทรสาครบ้านแพ้วอะไรเงี้ยมันต่างกันไหมฮะ
ชิวๆ บ้านแพ้วอ่า ผมอ่าจากพ่อค้าที่ผมไปส่งนะที่คนที่เขาบอกว่าของผมจะอร่อยกว่านิดๆอ่าอันนี้อันนี้อันนี้เราไม่ได้ไม่ไม่ได้ว่านะคือจากจากที่เขาพูดมาเนาะเขาบอกว่าคือรสชาติเราอร่อยกว่าเพราะว่าบางทีแบบว่าเขาต้องการแบบว่าผ่าเอาน้ำที่เอาน้ำล้วนๆเนี่ยเขาบอกว่ามะพร้าวทางนู้นที่จะส่งมาแต่รสชาติเขาสู้ไม่ได้เขาต้องการที่นี่อ่ะผมก็ต้องเอาไปให้เขาไป
อ่ะ ครับผม อ่ะฮะ ครับ อ่า อือฮึ อ่า ครับผมแต่ละพื้นที่รสชาติเขาก็มีความแตกต่างกันไปอันนั้นเขาก็จะมีเสน่ห์ของเขาอีกแบบหนึ่งเราก็จะมีเสน่ห์ของเราอีกแบบหนึ่งนะฮะอ่า
แล้วแต่แล้วแต่คนชอบ
ครับผมนี่ก็เริ่มมีลูกแล้วอันนี้ก็ลูกเริ่มแก่แล้วนะเนี่ย
กระรอก
อ๋อ
กัดก็เลยปล่อยให้เขาว่าใช่ก็เลยปล่อยไปมั่งอะไรมั่ง
เสร็จน้องกันลอก เอ อแต่อย่างนี้ก็คือ เราจะทำยังไงฮะหมายถึงว่าพวกขอบอะไรเขาเป็นแบบอย่างเงี้ยมันใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับ ไม่เป็นอะไร แต่คือนี่คือว่าเหมือนทีมันหนอนหนอนกัดตั้งแต่ลูกเขาอ่อนๆเนี่ยมันกลายเป็นลายพวกนั้น
ครับผม แน่นอนการปลูกมะพร้าวสิ่งสำคัญที่ต้องระวังเลยก็คือด้วงมะพร้าว
ใช่
และอย่างเงี้ยอุ้มมีวิธีการแก้ไขตรงนี้ยังไงบ้างฮะ
อย่างผมเนี่ยตอนนี้คือว่าอ่านานๆจะใช้โดรนมาบินฉีดยาเที่ยวสักเที่ยวหนึ่งใช้สารเคมีเข้ามาช่วยนิดหนึ่ง
อ่าอ่าอ่าโอเคเข้าใจ อ่าฮะ แต่ก็คืออย่างที่บอกว่าอันเนี้ยเขาเป็น Young Smart Farmer เพราะฉะนั้นใช้อย่างปลอดภัย
ใช่แล้วคือมะพร้าวของที่บ้าน
อ่า ครับผม
มีมาตรฐานอีกผ่านมาตรฐาน จี เอ พี
อ่าโอเคถ้าอย่างนี้ก็คือสบายใจได้นะครับทุกคน
ครับ
ช่วงไหนที่เหมาะกับการปลูกมะพร้าวมากที่สุดฮะ
เหมาะใช่ไหมถ้าเกิดเหมาะผมมองเป็นหน้าฝนเพราะว่าการให้น้ำมันเราจะง่ายเป็นพื้นที่น้ำท่วมก็ไม่เหมาะนะตายแน่
ฮะ อือฮึ อ่ะฮะ เพราะอย่างที่รู้ชอบชื้นแต่เขาไม่ได้ชอบแบบ
ใช่
แฉะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกเยอะๆอย่างปลูกเป็นสวนเนี่ย
ครับ อือฮึ
เราต้องเราต้องนึกถึงต้นทุนถ้าเกิดว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยช่วงเนี้ยต้นพันธุ์เขาจะถูก
เขาขายกันยังไงฮะ
น่าจะอยู่ประมาณห้าหกสิบ
ห้าหกสิบ
ต่อหนึ่งต้น
อ
มันก็อยู่เป็นช่วงคืรับถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหน้าฝนอะไรอาจจะกระโดดไปถึงหนึ่งร้อย
ม โอ้แต่ก็คือของอุ้มเองก็คือใช้วิธีการใช้ผลผลิตของเราเอง
ไปเอาจาก ทางนู้นมาเพราะว่า
อ๋อโอเค
ต้นต้นของผมคืออายุยังน้อยอยู่
ก็คือไอ้ต้นสิบสามปีที่เราไปเห็นเมื่อกี้ก็คือยังไม่ได้ใช่ไหมต้องเท่าไหร่ฮะ
ยังยัง ผมถ้าเกิดตัวผมอย่างน้อยต้องยี่สิบ
ยี่สิบปีเพราะอะไร
ใช่ ถ้าเกิดว่าต้นยี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยเขาจะให้พันธุ์ที่แก่งกว่าและลูกเขาจะอ่าลูกที่ผลผลิตที่จะออกมาตอนนั้นคือลูกเขาจะสม่ำเสมอกว่าลูกใหญ่กว่าอะไรกว่าความดกอะไรพวกนั้นเหมือน
ครับผม แบบมันมันแข็งแรงแล้วมันมัน
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
มันมันปลอดภัยแล้วมันสามารถแบบโตไวแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีแน่นอน
อ่า ใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะฮะยังไงก็ก่อนไปซื้อก็ลองไปถามดูแล้วกันนะฮะพี่อันนี้เอามาจากต้นยี่สิบปีหรือเปล่าอ่ะไปถามกันดูแล้วกันนะ
อ่า ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นที่แบบลูกพุนๆกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวให้อุ้มพาไปดูจะมีอยู่ไหม
ตอนนี้คือมาตรงนี้น่าจะยังไม่มีเพราะว่าเพิ่งจะตัดไปอาจจะเป็นที่ว่าเนี่ยเริ่มติดใหม่พวกเนี้ย
อ๋ออ๋อโอเคโอเคมาดูเริ่มติดใหม่นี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 ่
อ่ามีอยู่ เริ่มติดใหม่ ถ้าเกิดจากเนี้ยอยู่ประมาณแปดเดือนเราเก็บลูกได้
อ๋อโอเคโอเคเริ่มแทงแล้วตรงนั้นอ่า
ใช่ใช่อยู่ประมาณแปดเดือนเราเราเริ่มเก็บได้แล้ว
และศัตรูอีกอย่างหนึ่งที่บอกไปคุยกันไปเมื่อกี้แล้วว่าน่ากลัวก็คือกระรอก
กระรอก น่ากลัวมาก
ขาดไม่ได้เลย
เขามากัดอ่ากัดลูกเพื่อที่ว่าเขาจะกินน้ำข้างในของเขาอะ
อ่า ครับ ครับ
อันนี้ยังรอดอยู่แต่เกือบๆเนี่ยเขาเขาแทกแทกไปบ้างแล้ว
อ๋อนี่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 เนี่ย
คือเขา คือคือเขาจะกัดคือจะกัดเข้าไปเลย
ฮะนี่
กัดไปเลยกินจนแต่อันนี้คือบางทีเออหนอนมั่งอะไรมั่ง่จะเป็น
อาก็จะเป็นปัญหาที่ยังไงก็ต้องเจออยู่แล้วเพราะว่า
ใช่ใช่ ต้องเจอต้องเจอแต่ถ้าเกิดว่าลูกลูกยังไม่สวยอย่างเงี้ยเราจะเราจะไม่เอาไปขายเราไม่เราจะไม่ส่งเพราะเปลือกเขาไม่สวย
อือฮึ อ่า อ่าฮะราคามันก็จะลง
เราก็ไปทำอย่างอื่นไปซะ
อ่าก็สามารถไปต่อยอดแล้วก็แปรรูปได้นะครับผมเอาละเดินมาก็ตั้งนานแล้วเดินมาสวนสิบเอ่อต้นสิบสามปีก็แล้วต้นสี่ปีก็แล้วมีแบบให้ชิม
ได้ได้ ไปที่บ้านดีกว่า
ไปเลยไม่ต้องรอเลยไปเลยไม่ต้องพูดเยอะเออรู้เขารู้แล้วเขารู้แล้วว่าเราจะชิมอ่ะเขาบอกไปเลย มาที่สวนบ้านจันหอมสวนมะพร้าวแล้วไม่ได้ชิมมะพร้าวก็ถือว่ามาไม่ถึงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็คืออุ้มเขาเตรียมไปให้แล้วอยู่ด้านนี้เลยอันนี้ก็เป็นผลผลิตที่เราได้จากสวนของเรา
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมครับโอ้ลูกใหญ่เหมือนกันนะตอนแรกอ่ะเข้าใจคิดว่าเป็นแบบลูกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ามะพร้าวน้ำหอมก็คือแบบไซส์ใหญ่เหมือนกันนะฮะต้นนี้เอามาจากตรงสี่ปีหรือสิบสามปี
ฝั่งนี้สิบสาม สิบสาม ปี
สิบสามปีกับรสชาติสี่ปีมันต่างกันไหมฮะ
ไม่ต่างครับ
อ่าเพราะฉะนั้นผมว่าหลักๆนะน่าจะอยู่ที่พื้นที่นะ
พื้นที่มากกว่า
นะสำหรับเสน่ห์ของที่นี่รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราให้อุ้มปอกให้ดูเลยตรงนี้เลยดีกว่าดีไหมฮะ
ได้ครับผม
อ่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตลองเลยแล้วกันพูดเยอะคอแห้งลองชิมดูก่อน
ได้เลย
มาขอลองก่อนฮะหวานหอมแล้วก็เดี๋ยวไม่มีความซ่านะปกติไปกินที่อื่นมันจะมีความซ่าความซ่าของน้ำแต่อันเนี้ยก็คือไม่ซ่าแต่มันมีความหวานแล้วก็มีความหอมแต่ไม่ได้หวานมากกำลังกินเลยแจ๋ว
ใช่
อืม
ถ้าเกิดน้ำมะพร้าวจริง ๆ จะออกจะต้องติดเปรี้ยวนิด ๆนิดๆ
อืมอืมอืมมีปลายปลาย
อา ปลายๆ
อย่าหวานมากถ้าหวานมากมันเลี่ยน
ใช่
อืมส่วนหนึ่งอ่ะของอุ้มก็คือขายเป็นเขาเรียกอะไรขายเป็นลูกใช่ไหมฮะแล้วก็มีการต่อยอดมา
ใช่ครับ ก็คือขาย เขาเรียกว่าลูกเขียว แล้วก็นั่นคือจะมีเป็น อ่า มะพร้าวควั่นที่ทำมะพร้าวควั่น
ครับผม
แล้วก็ อ่า เป็นมะพร้าวเจีย แล้วก็ถอดเสื้อ
ครับผมอันนี้คือมะพร้าวถอดเสื้อ
แล้ว ถอดเสื้อหรือดุ๊กดิ๊กนั่นแหละ
อ่ะฮะ ครับผมดุกดิก
อ่าแล้วดุ๊กดิ๊ก
โอ้โหชื่อน่ารักซะด้วย
อา แล้วก็ อ่า จะมีน้ำ
อือฮึ
อย่างเดียว
อือฮึ
ขายเป็นลิตร เนื้ออย่างเดียวขายเป็นโล
โอ้โห อือฮึ
ลูกค้าแต่ละคน
ครับ
เขาใช้ไม่เหมือนกัน ลูกค้าที่ซื้อไปทำเค้กมะพร้าวอ่อน เขาก็อยากได้แต่เนื้อ
อือฮึ อืม
เขาไม่ เขาไม่ต้องการน้ำ ก็เอาแต่เนื้อไปเอาน้ำออกมา
เราก็เอาน้ำ อ่า เราก็เอามาขายได้อีกต่อยอดได้อีก
ขายได้อีกใช่
ใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่างเลยนะอยู่ที่ว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์แบบไหนนะตรงเนี้ยมาเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะมะพร้าวดุกดิกดุกดิก
ใช่ครับ ดุ๊กดิ๊ก
ดุกดิกนี่ก็จะทำเป็นแบบนี้เป็นดุกดิกเป็นแพ็กเกจอย่างนี้เลยก็เป็นการเพิ่มมูลค่าแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับตัวเองได้อีกด้วยสมมุติว่าเราขายลูกเนี่ยลูกละเท่าไหร่
ตอนเนี้ยอยู่ที่ลูกละยี่สิบบาท
เป็นผลดิบ ลูกละยี่สิบ
ใช่
แล้วถ้าเอามาทำเป็นอย่างนี้ล่ะ
สามสิบห้า สามลูกร้อย
โอ้โหนี่เป็นไงปอกให้เขาทานง่ายๆไปตามสถานที่ต่างๆเย็นชื่นใจเพิ่มมาอีกสิบห้าบาทอันนี้เจ๋งอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้แล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองนะฮะ
อ่าเดี๋ยวนี้ให้ตากล้อง ตากล้องลองชิมดูก่อน
เดี๋ยวก่อนก่อนนะกล้องชิมเดี๋ยวให้นี่เกษตรสัญจรออนไลน์เขามาด้วยให้เขาลองชิมหน่อยเขาอยากมาลงพื้นที่ดูว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวให้เป้งรีวิวหน่อย
อา
เหมือนที่พี่พูดเลยครับทุกอย่าง
เอาละครับได้ชิมน้ำไปแล้วเดี๋ยวขอลองชิมเนื้อด้านในหน่อยได้ไหมว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวอยากเห็นเหมือนกันว่าด้านในเป็นไงผมดูดเรียบเลยคือสดชื่นมากอือหือ
ได้ครับผม เหลือน้ำ เหลือน้ำ เหลือน้ำ
นี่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 กำลังดีเลยอ่ะ เนื้อไม่แข็งจนเกินไปเรามีวิธีเลือกดูไหมว่าเราจะเก็บเขาแบบให้มันได้ขนาดนี้ฮะ
มี มีครับมี อ่ะ อันดับแรกเลยคือ
เอาละสอนดูด้วยมาถ้าเราอยากจะได้เนื้อที่เป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ขอเดี๋ยว ดูนี้ ใช่ครับ คือ คือ อ่า อันดับแรกเลยดูรอบวงเขานี้ก่อนก็ได้
ครับผม
คือถ้าเกิดสีขาวเงี้ยเยอะไป อันนี้ อันนี้คือเนื้อจะบางกว่า เนื้อ เนื้อจะบางเนื้อจะบาง
อ๋อสีขาวๆตรงนี้อ่า
ใช่ครับ แต่คือถามว่าเก็บได้ไหม ตัด เอ่อ เก็บผลผลิตเก็บได้แล้วอันนี้คือเนื้อตลาดละ
ครับผม อ่า
แล้วก็อย่างคือเวลาถ้าเกิดผมจะมาทำถอดเสื้อพวกนี้คือผมดีดฟังเสียง
รู้เรื่องด้วยเหรอฮะ
อ่า ใช่ ทีแรกผมก็ไม่รู้นี่แหละ
อ่ะฮะ
ดีดไปดีดมาคือเนี่ยนะครับ ที่ผมไปเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยแหละ
อ๋อ
เขาก็จะสอนครับว่า เอ้ย ทำยังไงฟังเสียงจะ
อ่าอ่าอ่า
จากการที่ว่าเราฟังเสียงเราจะแยกเสียงออกหมดทุกอย่างแล้วว่าจะเป็นเสียงประมาณไหนครับ
อ่านี่สุดยอดเลยนะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่เราจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันตรงนี้คือแบบเนื้อกำลังกินอ่ะแล้วผมว่าเหมาะกับทำไอ้อะไรนะมะพร้าวถอดเสื้อหรือมะพร้าวดุกดิกที่
อ่า
ที่อุ้มทำไว้อยู่นะครับเดี๋ยวลองชิมดูดีกว่าสำหรับใครที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาดูงานหรืออยากจะมาขอความรู้เนี่ยอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าที่เนี่ยก็เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยตั้งอยู่ตรงไหนครับอุ้มบอกอีกทีฮะ
เอ่อ อยู่บ้าน อยู่ที่บ้านเลขที่ สิบ หมู่ที่ ห้าตำบลสามโก้
ครับ
อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทองครับ เข้ามาจาก เอ่อ เส้น สามสี่ศูนย์เข้ามาอยู่ประมาณสัก
ครับผม
เจ็ด กิโลก็ถึงบ้านละ
อ่า ก็สามารถแวะมาขอความรู้มาลองชิมมาสั่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของบ้านสวนจันหอมได้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยถ้าใครอยากติดตาม Facebook หรือว่าอยากติดตามสิ่งต่างๆของที่อุ้มทำติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
เอ่อ ตามได้ครับ ใน ในที่ ในเพจบ้านสวนจันหอมแล้วก็
ครับ
Facebook ของผมครับ ชื่ออุ้มอัครพันธ์
ครับผม
ครับผม
วันนี้ขอบคุณอุ้มมากๆเลยครับได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยสำหรับใครที่สนใจอยากจะปลูกมะพร้าวนะครับก็ลองเอาเทคนิคแล้วก็เอาความรู้ของอุ้มอันนี้ไปปรับใช้ก็ได้อาจจะทำให้การทำงานของเราดีขึ้นแล้วก็ได้ผลผลิตมากขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันการแก้ปัญหาการจัดการก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้ตลอดกล้าที่จะแลกเปลี่ยนกล้าที่จะยอมรับแล้วก็กล้าที่จะสู้ไปกับมันนะครับอ่ะสุดท้ายนิดนึงครับก่อนจะจากกันไปอยากให้อุ้มในฐานะที่เราก็ทำเกษตรแล้วก็เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งอยากจะฝากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนิดนึงครับผม
ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ว่าอยากจะทำการเกษตรนะครับ
อืม ครับ
ว่าอย่าท้อที่จะทำครับ อย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าใจไม่รักอย่าทำถ้าเกิดใจคุณรักคุณทำไปเถอะครับ
อืม ครับผม ครับผม
มันจะประสบความสำเร็จเอง
อ่าอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรแนวคิดดีๆที่อุ้มเขาใช้อยู่ครับในชีวิตประจำวันก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเกษตรสัญจรด้วยนะครับติดตามเพจของน้องอุ้มด้วยนะครับบ้านสวนจันหอมก็ฝากไว้ทั้งสองเพจเลยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเดี๋ยวชิมต่อเดี๋ยวชิมต่อขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับคลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเรายังมีเยอะแยะมากมายเลยสามารถกดตามได้เลยนะครับตอนนี้เลยนะฮะแน่นอนครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเกษตรสัญจรด้วยนะครับแล้วก็ไม่พลาดอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเราจะตามไปถึงหน้าจอมือถือของทุกคนเลยครับ